ตายืดยาวตามอายุนะคะ อย่างที่แจ้งไปตอนแรกก็คือเป็นภาวะที่เป็นคล้ายๆความเสื่อมตามวัยที่จะเกิดได้หลังอายุ สี่สิบ ปี ก็คือจะทำให้ความสามารถในการเพ่งของเราลดลงนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มี ทางเลือกหมายหมายถึงมีเรียกว่าไงเอ่ย มีหลายหลายสำนักเนี่ยพยายามหาวิธีที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้หายไปหรือดีขึ้นหรือชะลอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจี้เลเซอร์ การผ่าตัดบางอย่างไปหนุนการทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่พบว่ามีวิธีไหนที่ได้ผลดีนะคะ ในการชะลอหรือว่าหยุดภาวะสายตายืดยาวตามอายุนะคะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการรักษาที่ตัวสาเหตุนะคะ ซึ่ง มีแค่การแก้ไขเท่านั้น เช่นไม่ว่าจะเป็นการใส่แว่น ใส่คอนแทคเลนส์ เลเซอร์ หรือว่าการผ่าตัดนะคะ ซึ่ง ซึ่งถ้าที่ถามว่ามีทางแก้ไขหรือชะลอหรืออะไรอย่างนี้ไหมนะคะ ก็ยังอยู่ในงานวิจัยอยู่จำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งถ้าค้นพบการรักษาแบบนั้นเนี่ย ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเลย เพราะว่าภาวะนี้เป็นภาวะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนต้องเป็นตามวัยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการรักษาที่ได้ผลดี แล้วก็ใช้เป็นมาตรฐานนะคะค่ะ